เกี่ยวจำดินเลยบ่
บ่เฮาต้องเกี่ยว ประมาณแบบคล้ายๆเกี่ยวข้าวหั้นแหละ เกี่ยวจำบัดเวลาเฮาไปไผมันไผยาก
อืม อืม
สิเฮ็ดแบบนี้
ชันออกอีก
โดยฉันออกแบบนี้
ต้องการคนมาเกี่ยวซอยบ่สาวนี้
<laughs> มีคนสอยก็ดี
จังได้ไวเนาะ
โดย เกี่ยวแล้วก็เฮ็ดเป็นกำแบบนี้แล้วก็วางไว้
โอ้ เฮ็ดกำใหญ่เติบ
โดย
อืม
แล้วก็วางไว้แบบนี้
พึ่งไว้เนาะ
โดย
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคนบ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วโดยก็มาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้ก็ยังอยู่อ่าเฮือนสาวนี้เพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ตูบน้อยๆนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าเฮือนของสาวนี้เพิ่นนี้อ่าที่ตั้งใหม่ยังบ่แล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้สาวบัวสิลงไปเบิ่งสาวนี้เพิ่นเกี่ยวหญ้าอ่าเกี่ยวหญ้าวิธีเกี่ยวหญ้าของสาวนี้เพิ่นเนาะอ่าเพราะว่าทางสาวนี้เพิ่นนี้ไปหาหญ้าหรือว่ามาไผ่หรือว่ามามุงตูบน้อยนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าทางสาวนี้เพิ่นนี้ก็สิบ่ได้ซื้อหั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าทางสาวนี้เพิ่นก็บ่ค่อยมีเงิน หรือว่ามีแต่ไปหาเองมาตากเองหรือว่ามาไฟเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวจังใดก็ไปเบิ่งไปชมน้ำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะผู้ใดอยู่แถวป่าแถวโลนพี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปจังใดก็เดี๋ยวสาวบัวพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าถ้าหนุ่มๆเนาะอยากมาช่วยทางสาวนี้เพิ่นก็มาได้เนาะเพราะว่าทางสาวนี้เพิ่นโสดเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ทางสาวนี้เพิ่นกำลังสิไปเกี่ยวหญ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเกี่ยวหญ้าหรือว่ามาตากมาไฟอ่ามุงเบิ่งอ่าตุกหน่อยทางสาวนี้เพิ่นได้อยู่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะสบายดีเด้อสาวนี้
โดยสบายดี
โดยเจ้าสิพาข่อยไปไกลบ่นี่
ย่างไปทางนี้จักหน่อย จักหน่อยก็ฮอด
อืม เอ้าอันทางน้ำบ่นี่
ทางน้ำตะกี้มันบ่ได้เป็นแบบนี้เดะมันพัง
โอ้เป็นเป็นทางรถเฮาหั่นแหละเนาะ
แม่นตะกี้เป็นทางรถบัดนี้ฝนตกดู๋ๆมันก็เลยอันนี้
อืม
เด้ตัวเกี่ยวไว้
โอ้อันนี้บ่บอลเจ้าเกี่ยวนะ
เกี่ยวได้น้อยหนึ่งแล้วก็อยู่พุ่นแล้วก็อยู่พุ่น
อืมแบบเวลาเฮาตากไว้แบบนี้ได้สาวนี้
อันนี้
บ่มีกระเจ้ามาลักเอาบ่
บ่บ่มีไผลักดอก
โอ้ใครอยากได้ก็คือมาเกี่ยวเอา
มันหกมันเลยได้น้อยหนึ่งนี่
อืมเจ้าตากเจ้าเกี่ยวแล้วเจ้าก็เฮ็ดเป็นกำ
แม่น
วางไว้
เฮ็ดเป็นกำไว้
เออนี่เนาะตัวนี้มันสั่นบ่ซะ
สั่นโพดอันนี้
เออก็เลยบ่เอา
บ่เอา
ปล่อยเพิ่นยาวก่อน
ให้เพิ่นยาวก่อน
อืมบัดตัวอัน
ย่างไปอีกน้อยหนึ่งหม้องนั้น
บัดตัวสิเป็นแปลนแน่บัดบ่อยากเกี่ยวนะ
มันสั่นเดี๋ยวมันกะ มันบ่ได้
เพิ่นยังสิยาวอยู่บ่นี่
ก็บ่ยาวแล้วหญ้ามันแก่แล้ว
อืม
เจ้าอยู่นี่ได้บ่
เดี๋ยวนี้เลยบ่นี่เขาในบ่เกี่ยวหันบ่
เบิ่งก่อน เออเกี่ยวก็ได้อยู่ เกี่ยวนี่บ่
แล้วแต่เจ้าและเจ้าเกี่ยวเนาะข่อยบ่ได้เกี่ยวข่อยบ่เคยเกี่ยวหญ้า
เดี๋ยวมันไปเบิ่งนี่ก่อนแป๊บนึง
อืม
เคยเกี่ยวบ่
ก็บ่เคย
บ่เคย
แม่นเคยเกี่ยวแต่ข้าวเด้
อยากลองเกี่ยวบ่ <laughs>
บ่มีอันนั่นบ่บ่มีแบบแม่แตนแม่หยังบ่
มีหั้นแหละแต่มื้อนั้นก็ถูกแตนตอดอยู่นะ
เจ้าหันบ่
แต่มันบ่แม่นแตนใหญ่นะมันเป็นแตนน้อย
อืม
แต่มันก็พอมีอยู่นี่
อันนี้เพิ่นบ่ได้ห่วงบ่สาวนี้
บ่ มันก็เป็นที่ของสตูหั้นแหละ
โอ้เขาในเด้อบ่
ถ่ายอยู่นี่ก็ได้บ่เข้ามาก็ได้
อืมแบบใครอยากได้ก็มาเกี่ยวมานะเนาะ
เด้ เพิ่นบ่ได้หวงนะ
โอ้
ถ่ายอยู่นั่นแหละยันแตนตอดจ้ะ
<laughs> ก็เข้ามาเบิ่งทางสาวนี้เพิ่นเกี่ยวเกี่ยวจำดินเลยบ่
บ่ เราต้องเกี่ยว ประมาณแบบคล้ายๆเกี่ยวข้าวหั้นแหละ
อืม
เกี่ยวจำบัดเวลาเราไปไถมันไถยาก
อืมถือว่าลายเลยเนาะเจ้านี้เนาะ
หึ
ถือว่าลายอีดีว่ะ
อืมหลายก็พอได้อยู่
อืม
สิเฮ็ดแบบนี้
ชันออกอีก
โดยฉันออกแบบนี้
ต้องการคนมาเกี่ยวซอยบ่สาวนี้
มีคนซอยก็ดี
จังได้ไวเนาะ
โดย
แต่ถ้าว่าเฮาเกี่ยวแล้วเฮาก็วางไว้รถบ่
เฮาก็เฮ็ดเป็นกำไว้
ถ้าว่ามันแห้งผู้บ่จังมาเก็บ
แม่นมันแห้งมันจังบ่หนัก
อืม ถ้าเฮาสิเอาเมื่อโลดก็คือ
เอาเมื่อโลดก็ได้แต่มันหนักเด้
เอาบ่มัดบ่อยบ่
ยังยังบ่พอกำ
ต้องกำใหญ่กว่านี้บ่
สองกำเฮาจังไปเฮ็ดกำหนึ่ง
อืมเพิ่นปลูกว่านะสาวนี้
ฮะ
ก็เจ้าปลูกไว้บ่อน
บ่เด้บ่ได้ปลูก ก็ขึ้นหญ้าธรรมชาตินี่แหละ
อืม เกี่ยวจักมือแหละเช้านี้จะมาเกี่ยว
บ่ได้เกี่ยวหลายมื้อแล้วลูกบ่สำบายแน่ก็เลยบ่ได้มา
อืมคือว่าแหละเนาะถ้าว่าเฮาบ่เฮ็ดก็บ่มีไผเฮ็ดเนาะ
แม่น
คนในหมู่บ้านเจ้านี่ก็บ่มีบ่หนุ่มๆมาจีบเจ้าเช้านี้
บ่
บ่มีเลย ถ้าว่า เอฟ ซี อัน ของข่อยสิมาจีบเจ้าได้แถวนี้ เจ้าพร้อมให้เพิ่นมาจีบอยู่บ่
ตอนนี้ยัง
ตอนนี้ยังเอ้าเจ้าบ่อยากได้บ่คนมาเกี่ยวหญ้าซอย
ก็อยากได้อยู่ขอพักก่อน
อย่าพักหึงเด้อเนาะ
<laughs> พักใจก่อน บางทีแบบเพื่อเฮาสิคิดอิหยังได้สักหน่อยฮะ
อืม
เกี่ยวแล้วก็เฮ็ดเป็นกำแบบนี้แล้วก็วางไว้
โอ้ เฮ็ดกำใหญ่เติบ
โดย
อืม
แล้วก็วางไว้แบบนี้
พึ่งไว้เนาะ
โดย พอเวลานั้นก็มันแห้งเฮาก็มาเก็บบัด
อืม
เนี่ยมันก็อาจสิบ่ยาวบางหม้องก็ยาวบางหม้องก็บ่ยาว
เกี่ยวไปเกี่ยวไปนี่เคยอัน มีแตนตอดอยู่บ่
มี มื้อก่อนน่ะก็ตอดอยู่
ตอดเจ้าหันบ่
โดย หากบ่แม่นแตนใหญ่ แตนน้อย
อืมเอาถ้าเฮาเกี่ยวต่ำกว่าหันได้ซะแถวนี้
ถ้าเกี่ยวต่ำมันก็ไผ่ยากเพราะเวลาไผ่หั้นมันสิติดหั้นนะเราต้องอัน้นี้
โอ
เราต้องเกี่ยวแบบพอดี
เฮาก็ บ่อยากจีกแน่เนาะ
แม่น
ถ้าว่าจีกแน่ก็เสียเวลา เวลาเฮาไผเนาะ
ช้าเด้ มันก็เฮ็ดให้เราช้า
อืมอันนี้เฮาก็เกี่ยวสูงแน่หน่อยนึง มีแต่เท่านี้บ่หรือว่ามีอีกบ่แบบทางอื่น
มีอีกอยู่ เราก็หาเลาะเบิ่งว่าหม้องใดมันรก
อืมแต่เจ้าของเพิ่นนี่บ่เอาเนาะ
เพิ่นก็เอาคือกันแต่เพิ่นบ่อันนี้นะ
แต่เพิ่นบ่ห่วง
เพิ่นอีต้นแล้วเพิ่นก็บอกว่าเออเกี่ยวโลด
อืม ปกตินี่ทำมามีคนสิมาเอาเพิ่นให้ชื่อบ่
ก็บ่ได้ซื้อแล้วแต่บางคนก็เขาอาจสิขอจังซี่นะ
โอ้ขอน้ำเพิ่น
แม่นเพราะว่ามันก็มีเจ้าของเนาะเราก็สิไปเกี่ยวมั่วก็บ่ได้
แม่นแม่น เพราะว่ามันเกิดอยู่ในสวนเพิ่นในดินเพิ่นเว้าแล้วกันเนาะ
แม่น มันก็เป็นที่ของเพิ่นหั้นนะเราสิเกี่ยวเราก็ต้องบอกเพิ่นก่อนจั่งซี้
อืม
ก็แล้วแต่คนเพิ่นรู้จักเพิ่นก็เกี่ยวเพิ่นให้เกี่ยว
ถือว่าได้หลายพอสมควรบ่เจ้าจังสิกลับ
ฮะ
ได้หลายพอสมควรบ่เจ้าสิกลับ
โดย <laughs> เกี่ยวหญ้า
อืม โดยโดย อ่ะสบายดีเด้อมาแต่ใช่นะ ขอดมัน
แล้วเหรอบ่ อ๋อ
อืม โดยโดย โดยแห่นพุ่นอ่า
<laughs>
บ่ได้เกี่ยวบ่นะบ่ได้มาเกี่ยวหญ้าบ่
ขวัญมันน้ำเพิ่นก่อน
อืม
เดี๋ยวคือกันนั่นแหละ
เดี๋ยวไว้มุงแล้วเนาะ
มึงห่างแล้วก็ได้
โดยโดย อ่ามาเบิ่งสาวนี้เพิ่นเกี่ยวหญ้าว่าเกี่ยวแบบใดว่า เพิ่นต้องการคนมา ช่วยเกี่ยวหญ้าช่วยบ่อีหยังทำนองนี่แหละเนาะสาวนี้เนาะ
อืม
ก็คือสาวนี้อ่า พักผ่อนก่อนเนาะ
โดย
พักผ่อนอ่าหัวใจก่อน ขอให้หายดีก่อนจังอ่า สิหาหนุ่มๆมาช่วยเกี่ยวเนาะสาวนี้เนาะ
โดย
อืม อืม ได้จักมัดจักโคนนี่เจ้าจังกลับ
ก็ได้หลาย สำหนึ่งจะจับ
หรือว่าเกี่ยวไปเรื่อยๆอืม
คำๆจักหน่อยพู้นแหละ
ขยันเนาะเจ้าเนาะ
บ่ขยันก็ต้องขยันแหละเนาะ
อืม
มีคนหา
ตัวนี้บ่เอาบ่
มันสั่น หาเลือกเอา
หาเลือกเอาตัวงามเนาะ
โดย มัน เครือมันอยากหลายจักหน่อย
อืม ถ้าแบบนี้เฮาก็สิได้ไวอยู่หรอกเนาะ
คันหญ้างามก็พอไว้
แม่น
มีน้ำเด้
เจ้าสิเมื่อต่ออ่าอีหยัง ต่อเสียออกบ่
แม่นก็ออกไปอีกเฮ็ดเฮ็ดบ่อนนั่งเล่นหั้นนะ
อืม
แบบเวลามีคนมานั่งหมู่มาอิหยังซี้นะมันก็สิได้มีหม้องนั่ง
โดยโดย อืม
คือเกี่ยวข้าวแหละ
เดี๋ยวไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น เกี่ยวไปเรื่อยๆ
เจ้าก็เคยพายหญ้าขายอยู่บ่สาวนี้
เคยเมื่อก่อนตอนที่ยังบ่ได้ไปไทยนะ
อืม
ก็ไผ่หญ้าขาย แต่กี้มันก็บ่แพงเด้
<laughs>
ไผ่สองพันสามพันเมื่อก่อน
อืม
สิบกว่าปีแล้วแหละ มันมีอันนี้หลายเลย
เครือบ่
อืม เครือหลาย
เห็นเนาะ โอ้ถือว่ายังได้อยู่ อืมเจ๋ง ก็คือเกิดธรรมชาติได้นี่เนาะแถวนี้เนาะ
แม่น เกิดธรรมศาสตร์บ่ได้ปลูกเลย
อืม ถ้าหากบ่ใส่ถุงมือก็ยัน
บาดมือเลยเนาะ
อืม
ถ้าเราบ่ใส่มันก็บาดมือเรา ก็ต้องใส่
เพราะว่าความคมของเพิ่นเนาะ
ลูบไปสิก็บาดแล้วหญ้านี่นะ
นี่บ่
แม่น
เขาเอิ้นหญ้าหยัง
หญ้าคา
หญ้าคา
ตาไปแบบนี้
อ๋อ ถ้าเราอยากได้ความยาวนี่ก็ได้แล้วนะแต่ว่าต้องเวลาเราไผนี่มันช้า
มันซ่าเด้เวลาเราไผนะ
อืม
เมื่อและประมาณ
บ่ได้มาเกี่ยวทางนี้บ่
หาเลาะเอา
อืม
มันได้งาม
แล้วก็ไผเอาเองเนาะ อ๋อ พอจ้างบ่
เออคนไทยใกล้เขาได้ใกล้
อืม ต่างช่วยเว้าแล้วกันเนาะ อืม เฮ็ดเป็นกรรมได้ชามกรรมเนาะ
อันนี้มันบ่นะ
แต่ว่า เกี่ยวไปเกี่ยวไปเจอแตนกัน
<laughs>
โอ้ยตอกหูบวมอยู่แต่เช้าตอกสองตอนเนี่ยตอกเช้าดิบวมเลย
<laughs> บ่จักทางออกเลยนะนี่เนาะ
โอ้ยแม่เมื่อเช้าที่ห้างพี่เลย
ครบเลยแหละ
อืม
แม่เมื่อเช้านี้บวมขานี่อย่างเจ็บ
ตอดขาบ่
มือ
อืม ก็ได้โจะก่อน
พอได้อยู่บ่
พอได้อยู่เจ้าเก่งอยู่ได้นี่ มืออาชีพได้นี่เนาะ
เฮ็ดไปนี่แหละ
อืมแล้วก็ขากลับเมื่อนี่สิเก็บอาตัวที่ตัวที่แห้ง
โดย เก็บตัวเก่านำ
ตัวเก่าเอามือไว้ได้เนาะ
โดยยานฝนตก
ได้จะโค่นนะตัวเก่า
ยังบ่ทันได้เก็บอยู่ยัง บ่หลายปานใดดอก
บ่ได้บ่
โดย
เวลาที่เฮาเกี่ยวทุกเครือเฮาก็ต้องสั่นออกแบบนี้บ่
แม่น ถ้าเราบ่สั่นเวลาเราไปไผน่ะมันยาก
อืม บ่ อืม พอดีแหละเกี่ยวไผ่ไว้ขาย
ไผขายก็ได้คันเราได้หลายหั้นนะ
อืม ถ้าว่าเฮาสิอ่า แบบ ไผ่หญ้าขายนี่ถ้าว่าเฮามีเป็นสวนของเฮาเองเนาะ
แม่น
เป็นกระเจ้าโอ้ยซื้อหญ้า
ก็ ขายได้ ขายหญ้าซุมื้อนี้ก็แพงเลยแพงกว่าแต่ก่อน
อืม
เดี๋ยวเด้อเข้ามาทางนี้ก่อน หญ้ามันล่มไปจั่งซี้
เกี่ยวเอาว่าจะตัวล่มนะ
บ่มันเกี่ยวตัวนี้
เฮาหาเกี่ยวตัวงามเนาะ
เกี่ยวตัวงามนี่แหละ ที่เขามานำบ่
<laughs> ยันเจอแตนเนาะ
ยันเจอแตน
ทั้งนี้บ่งามบ่คือบ่เกี่ยว
หาเลือกหม้องยาวๆนี่
อืม เกี่ยวรถได้เกี่ยวไว้หลายๆแล้วก็ไผ่ขายบัดนี้ เนาะ
โดย
ไผ่หนึ่งเท่าไรนะ
เดี๋ยวนี้คือว่าไพ่หนึ่งหาพัน
อืม ก็คือเฮือนเจ้านี่ครบเบิดแล้วบ่หลังกะสีอิหยังมีเบิดแล้วบ่เจ้านี่
ยังยังบ่ได้หยังอยู่
ยังบ่ได้หยังเลย
โดย
อืม ถึงบ่ได้ชาเจ้าสิไปซื้อมา
ยังบ่ได้ซื้อและยังบ่มีเงิน
อืม แบบพวกเป็นอ่าไม้บ่เจ้าใช้ไม้บ่แบบชื่อเล็กใช่บ่ แบบคือ
ใส่ไม้ไม้เส้นไม้นี่แหละ
อืมชื่อมาเรียบร้อยแล้วบ่
ยังยังบ่ได้ยังนะ
ยังบ่ได้หยังเลย
โดย
ตอนนี้ก็คือขาด เงินเนาะขาดเงินไปซื้อ
แม่น
แต่ก่อนนี้เพิ่นน่ะมีคนฮักเนาะก็คนฮักของเพิ่นนี่สิส่งผักมาให้แม่นบ่สาวนี้
โดย
แต่ตอนนี้ก็บ่ได้ลมกับเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็บ่ได้ผากมาเนาะ
โดย
ก็คือเดี๋ยวนี้หา จักหน่อยนี่ก็เจ้าจ้างเกี่ยวข้าวนั่นก็ไปหา
ไปเกี่ยวเขาบัดนี้
หาเงินก็เจ้าจ้างเกี่ยวข้าวอันนี้เนาะ
โดย
อืม
พอได้ใส่นี่แหละ
พอได้มาเฮ็ดเทื่อเล็กเทื่อน้อยเนาะ
โดย
ได้ซำใดก็เอาแม่นบ่
โดย
หรือว่าเจ้ามีเงินเก็บอยู่บ่
ก็บ่มี
<laughs> สิได้เอาง่ายบ่แค่นี้เฮือนนี่
จักยามใดแลบ่มีเงิน
ผู้บ่าวก็ บ่ได้ติดต่อกันได้เนาะ
โดย
อืม เป็นกำลังใจให้สาวนี้เพิ่น มีแต่หาหนุ่มๆนี่แหละเนาะ
อืม
ติดต่อเข้ามา
หาเลาะเอาแบบนี้แหละ
อืม ปกติเจ้าหายน้ำมากินบ่
หายมาอยู่คันไปดน
อืม ทำเฮาไปบ่หล่นกะว่าเฮาอยากเฮาก็เมื่อเนาะ
โดย แต่ว่าหิวน้ำค่ำๆเนี่ยจักหน่อยก็เมื่อ
อืม เกี่ยวแบบคือเกี่ยวข้าวเลยเนาะแถวนี้เนาะ
คือเกี่ยวเขาเลย เครือมันหลาย
เครื่องเฮือนเจ้านี่ยังขาดอย่างแน่เช้านี้
ขาดบ่ทุกอย่างเลย เพราะว่ายังบ่ได้หยังมีแต่เสา
ทุกอย่าง โอ้มีแต่เช้าก็คือ อ่า
โดย
หรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ
หลายอย่าง
เป็นอ่า ไม้แน่เนาะไม้เส้นแน่
ไม่ ไม่จะขาด
หลังกะสีแน่
โดย
ปูนี่ยังก็ยังบ่มีเลย
ยัง
อืม แต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยากช่วยเหลือทั้งสาวนี้เพิ่น ก็คือ เห็นใจสาวนี้เนาะหรือว่าอยากช่วยเหลือสาวนี้เพิ่นก็ ช่วยเพิ่นเข้ามาได้เนาะ
โดย
อ่ะจังใดก็สิได้ให้สาวนี้เพิ่นเกี่ยวหญ้าไปก่อนเนาะก็สิบ่รบกวนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เริ่มมา สิค่ำได้เนาะ
โดยค่ำ
สิได้กลับก่อนเด้อสาวนี้เด้อ
โดย
โดยอาสบายดี
สบายดี
โดย เป็นกำลังใจให้เนาะ
โดย
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้สาวบัวก็ได้ลงไปเบิ่งทางสาวนี้เพิ่น เกี่ยวหญ้าอยู่อ่าลุ่มพู้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าทางสาวนี้นี่ก็แต่ละมื้อนี่ก็ต้องไปเกี่ยวหญ้า หรือว่าเอามาตากไว้หรือว่า มาไผเองเนาะหรือว่ามุงอ่าตูบน้อยเพราะว่าทางสาวนี้นี่บ่ค่อยมีเงินหรือว่าไปซื้อหลังกะสีหรือว่ามามุง หรือว่ามาเฮ็ดเนาะ ก็คือเฮือนซานของสาวนี้ถือว่ายังขาดเคินหลายสิ่งหลายอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจะเป็นเรื่องอ่าไม้เศษแน่หลังกะสีแน่ เป็นอ่าปูนแน่เนาะ จังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางสาวนี้เพิ่นสู้ๆเนาะ อ่าถ้าว่า ผู้ใหญ่ใจดีอยากช่วยเหลือทางสาวนี้หรือว่าอยากให้สาวบัวเป็นสะพานบุญ ให้กับทางสาวนี้เพิ่นก็ สาวบัวก็ยินดีเนาะเพราะว่าทางสาวนี้นี้ ก็ถือว่าอ่าต้องเลี้ยงลูกหรือว่าเลี้ยงแม่เนาะก็ เพราะว่าทางสาวนี้นี่ก็ถือว่ายังขาดเคินหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ก็คือตอนนี้เรื่องความฮักก็คือสาวนี้นี่ก็โจะไว้ก่อนเนาะตอนนี้ก็ถือว่ายังอกหักยังแห้งนั่นแหละเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางสาวนี้เพิ่นเด้อเนาะจังใดก็สู้ๆเพื่อแม่เพื่อลูกของเฮาเนาะ อ่ะจังใดก็สาวบัวก็สิได้กลับก่อนเนาะก็ฝากติดตามสาวบัวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เพราะมีกำลังใจ หรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี